สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้รายการมูกับไอของเรา ก็จะพามาติดตามเรื่องราวความเชื่อ ความศรัทธาที่เป็นตำนานมาหลายชั่วอายุคน นั่นก็คือความเชื่อเกี่ยวกับองค์พญานาค
มีความเชื่อเรื่องพ่อปู่ยังไงบ้างครับ
ก็ อาการแย่ยังหายอะค่ะ
อ๋อจริงๆผมมาที่นี่เป็นที่แรกครับ ก็รู้สึกว่าพ่อมาเข้าฝันบ่อย <laughs> จนรู้สึกว่าต้องต้องมากราบไหว้ท่านบ้าง
ก็เชื่อมาแบบเชื่อมาตั้งนานแล้วอะ
เพิ่งมาวันแรกค่ะ ครั้งแรก
ครั้งแรก
คือแค่มากราบไหว้เพราะว่าเรานับถืออยู่แล้ว
ก็ไม่ก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะถ้าเราเชื่อนะอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคล
คือคนที่มาที่เนี่ยอย่างน้อยอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละที่เชื่อมายังไม่ยังไม่ได้เคยเจอขนาดนั้นแต่ว่าคือเป็นคนเชื่ออะไรพวกนี้อยู่แล้ว
และในวันนี้เราอยากจะนำเสนอเรื่องราวขององค์พญานาคที่วัดป่าคลองสิบเอ็ด ซึ่งหลายคนเชื่อว่ามากราบไหว้ขอพรในที่แห่งนี้แล้วจะประสบความสำเร็จ เดี๋ยวเราตามพี่เอ พี่หนูแหม่ม และอาจารย์เป็นหนึ่งไปพิสูจน์กันครับ
อันนี้คือเรียกว่าโต๊ะหมู่บูชาแบบชุดใหญ่
ใช่ครับ
แต่ถ้าคนทั่วไปมาเริ่มจากตรงไหนพี่เอจ๋า
ก็ไปบูชาบายศรีจากด้านนอกนะฮะแล้วก็
เหมือนที่ทุกคนกำลังถือมาใช่ไหมคะ
จะได้จอดรถด้านนอกกันเพราะว่าสาธุชนเยอะมากนะครับ
ใช่
แล้วก็เขาจะบูชาปู่ย่าก่อนเจ้าปู่ศรีสุโธกับเจ้าศรีสุมาด้านนอกจุดธูปแล้วก็ปักด้านนอกนี้นะครับแล้วก็ถอดรองเท้าเข้าไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุด้านในก่อนก่อนหน้านี้ทราบว่าที่นี่สงบมากคือเป็นวัดป่าเป็นวัดสายปฏิบัตินะฮะแล้วพระสงฆ์ก็เป็นวัดเป็นพระที่ปฏิบัติจริงๆแล้วก็เงียบสงบมากแล้วก็ถูกบูรณะโดยสานุศิษย์มีผู้บริจาค
แสดงว่ามีคนขอแล้วประสบความสำเร็จ
บริจาคที่ให้ทางวัดนะครับทางเจ้าอาวาส
เลยเป็นโซนนี้แบ่งเป็นครึ่งๆเลย
ใช่ครับด้านหลังก็เป็นด้านของการปฏิบัติของพระสงฆ์แล้วก็
ส่วนด้านนี้
ด้านนี้ก็เป็นด้านของการขอพรครับด้านในเนี่ยมีพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าซึ่งถูกปกปักรักษาโดยคุ้มครองโดยองค์พญานาคทั้งสี่พระองค์นะฮะสี่ด้าน
ไปดูกันไหม
เราเข้าไปได้เลย
ไปไปอาจารย์ไป
ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามีความสำคัญยังไงแต่ว่าเขามักจะมาขอพรองค์พญานาคสององค์ที่เป็นองค์ใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วก็มีพระนามอยู่นะฮะพญาอนันตนาคราชนะครับแล้วก็เอราปถะนาคราช
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือบางท่านเนี่ยก็จะสัมผัสว่าเป็นเจ้าปู่ศรีสุโธของคำชะโนด
แสดงว่าจุดแรกของที่นี่เนี่ยเราควรจะมาไหว้จุดนี้ก่อน
ก็
ถูกไหมฮะ
ขออนุญาตก่อนขอเข้ามาแล้วก็เดินเข้าไปสักการะพระพุทธเจ้าก่อน
อ๋อเห็นไหม
ก็เปรียบเสมือนว่าองค์พญานาคทั้งสององค์เนี่ยท่านรักษา
ใช่ครับ
รักษาปากทางเข้า
ครับ
ให้กับพระ สารีริกธาตุ
ครับ
ดังนั้นเราควรจะขอตรงนี้ก่อน
ด้าน ด้านในก็เป็นการขออนุญาตนั่น
ขออนุญาต
ค่ะ
แหละใช่
ครับ
อ๋อสาธุ
สวยมากครับแต่ละเกล็ดคือแบบ
วัดบ้านสวยนะแต่สวยนะคะพี่เอขา
แต่ต้องมีการบูรณะตลอดเพราะว่าส่วนใหญ่เขามาขอพรเขาก็ชอบสัมผัสกัน
ตั้งใจอ่ะตั้งใจ
ค่ะ
อ่าอันนี้อีกอันนึงนะคะอยากบอกคุณผู้ชมว่าเวลาเราไปไหนก็ตามมือเราอะค่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ไปก็อยากจะลูบอยากจะจับตรงไหนก็ได้อันนี้ขอไว้นิดนึงไม่ใช่แค่ลูบนะคะบางคนถูด้วยค่ะเพราะไม่งั้นก็ต้องบูรณะกันตลอดไงไป
พี่แหม่ม ใช่
เชิญด้านในเลยครับ
เชิญด้านในเลยครับ
ใช่ค่ะ
พระบรมสารีริกธาตุครับที่อยู่ตรง
ค่ะ
ที่ครอบแก้วครับ
ที่เราเห็นนะคะที่ครอบแก้วไว้ค่ะ
ใช่ครับ ครับ ใจความหลักก็คือจะสร้างที่เนี่ยเพื่อ คุ้มครองพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็มีองค์พญานาคสี่สี่สี่องค์อยู่
เหมือนกับว่าทาง ทางผู้สร้างเองก็อยากให้
ค่ะ
แต่ละที่มี
ใช่ครับ
ความเป็นเอกลักษณ์
แล้วก็มีพญานาคองค์ที่มีลักษณะเหมือนกับที่เราเห็นด้านหน้านะครับ
ค่ะ
ถึงสิบเอ็ดองค์ด้วยกัน
ค่ะ
พี่เอครับเป็นไปได้ไหมว่าในแต่ละที่เนี่ยอย่างที่พี่หนุ่มว่าเนี่ยคือแต่ละที่เนี่ยแต่ละองค์จะมีการเป็นพระประธานของแต่ละแต่ละองค์แต่ละปีที่ต่างกัน
ครับ เป็นไปได้ครับ
คงจะเป็นไปได้แล้วพี่เอเมื่อครู่บอกว่าพี่เอหลายๆคนที่มาเนี่ยจะสัมผัสได้ในสิ่งต่างๆพี่เอสัมผัสอะไรได้บ้างคะ
อ่า
ทุกครั้งที่มาสัมผัสได้ <laughs> ที่นี่มันมีความสงบมากๆเลยครับด้วยความเป็นวัดป่าแล้วก็หัวใจของพญานาคท่านชอบพระที่ปฏิบัติท่านชอบมนุษย์ที่ปฏิบัติแล้วก็มีมีศีล มีธรรมนะฮะแล้วก็มีคุณธรรมด้วยที่สำคัญคือสัจจวาจา เขาเชื่อกันว่าองค์พญานันตะเนี่ยจะขอในเรื่องของ ลาภยศหน้าที่การงานความเจริญรุ่งเรืองนะ
อ๋อ
นี่
ครับองค์องค์ด้าน
ฮะ
เห็นไหม
หน้านะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเอราวัตะเนี่ยจะเป็นเรื่องของปัดเป่าอุปสรรคทำให้ชีวิตสงบสุขราบรื่น
อ่าปัดเป่าอุปสรรคทั้ง
บางทีอุปสรรคมัน
ใช่
ปวง
อยู่ในใจเราด้วยซ้ำไปบางคนแบบขอแล้วอุปสรรคไม่ได้หายไปแต่ใจเย็นใจเย็นลง
อืม
มีสติ ก็แก้ปัญหาได้
อืม
แต่ในมุมมองในมุมมองส่วนตัวที่อาจารย์เนี่ยก็จริงๆต้องบอกเราเองเราสัมผัสในในทุกๆทุกๆตำรา แล้วในมุมมองขององค์พญานาคเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเราได้เรียนรู้จากผู้ใหญ่คือ ผู้ใหญ่บอกว่าเวลาเราต้องการจะเปลี่ยนชีวิตหรือต้องการจะพลิกชีวิตหรือใครก็ตามที่เจอเรื่องแย่ๆในชีวิตเรื่องหนักแบบสุดๆเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ให้เดินตรงมาหาองค์ท่านพญานาคไม่ว่าจะที่ใดก็ตาม
อาจารย์ขนลุกอ่ะเพราะอาจารย์ไม่พูดจะไม่นึกถึงเลยนะ
ฮะ
คือหนูแหม่มเปลี่ยนครั้งหนึ่งในการที่เป็นลูกจ้าง
ค่ะ
แล้วกลับมาเป็นเจ้าของรายการ
ฮะ
วันนั้นมีพี่คนหนึ่งมอบพญานาคให้หนูแหม่ม
สาธุ
ทั้งเป็นกำไลเป็นสร้อยคอเป็นต่างหูทั้งหมดเป็นเป็นเซตพญานาคเลยถ้าพูดถึงก็คือทุกคนจะรู้จักพี่กฤษพี่กฤษก่วงทองเป็นครั้งแรกในการอัดรายการที่ตัวเองเป็นเจ้าของพี่กฤษหอบพญานาคมาให้หนูแหม่มทุกชิ้นเลยยังบอกน้องเอว่าพี่มีหมดเลยมีกำไลมีแหวนมีคอมีต่างหู
ค่ะ ฮะ ค่ะ ซึ่งจริงๆต้องบอกหลายคนที่
ความหมายคือการเปลี่ยนชีวิต
การเปลี่ยนชีวิต
อย่างที่ทราบพญานาค เป็นผู้ให้แต่ว่าก็ยังเป็นต้องขอทำดีอะไรก็ตามแล้วก็นึกถึงท่าน ถวาย กุศลในความดีนะจริงๆไม่ได้ไม่ได้ส่งให้ท่านนะฮะแต่ว่าเหมือนกับว่าบอกท่านว่าเนี่ยเราทำสิ่งนี้
ค่ะ
ถวายท่านนะเราก็จะได้บางอย่างกลับมาโดยที่บางทีเราไม่ต้องขอด้วยซ้ำไปท่านต้องการให้เราระลึกถึงทุกครั้งที่เราทำความดีครับ
ถ้างั้นเราไป
เชิญ
ไฮไลท์ในจุดไฮไลท์ที่พี่เอบอกดีไหมคะนะอาจารย์
เชิญครับ
ไฮไลท์ต้องขึ้นเขาลงห้วยไหมคะ
เชิญ
อาจจะต้องลงน้ำนะฮะ
เพราะจะขอ เพราะอาจจะขออนุญาตให้พี่หนุ่มแหม่มถ่ายภาพให้
คือตรงนั้นจะเป็นจุดที่ เฉพาะสายญาณที่ปฏิบัติเยอะๆหรือว่ามาที่นี่บ่อยๆเนี่ย
ค่ะ
จะสัมผัสได้
จะสัมผัสได้ว่า ตรงจุดนั้นเป็นทางเชื่อมต่อจะมีโพรงนะครับเขาว่ากันว่านะฮะจะมีโพรงที่เชื่อมต่อระหว่าง ภพบาดาล
ค่ะ
ครับกับเมืองมนุษย์ของเรา
ค่ะ
อยู่ข้างๆองค์อินทรนาคราชอินทรการนะฮะ
ซึ่งเรายังซึ่งเราสามารถที่จะมองเห็นโพรงนั้นได้
คาดว่า เป็นอาจจะเป็นอัตลักษณ์ก็ได้เพราะว่าเขาพยายามที่จะเก็บตรงนี้ไว้เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวายเพราะว่าตรงนั้นเป็นที่ปฏิบัติของของผู้ปฏิบัติธรรม
หมอก็ ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างนี้ดีกว่าถ้ามาก็ต้องใช้ความเงียบนิดนึง
ครับ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ส่วนประตูนี้นะครับจะมีสองสองฝั่ง
ประตูอะไรคะพี่เอคะ
จะเป็นประตูที่ เราจะลอยบายสี เหมือน
อ๋
อ๋อ
ผมว่าผมว่าอัตลักษณ์คล้ายๆกับการลอยกระทง
อ
ค่ะ
ค่ะอื
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นมีสองด้านใช่ไหมพี่เอ
ม
ครับผมฝั่งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา
คะเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องสิบสองนักษัตรกับอาจารย์ทางด้านโน้นนิดนึง
ดีเลยค่ะ
โอ้น่าสนใจมากเลยครับ
ได้ไหมคะ เนื่องจากว่าตรงนี้จะมีเสียงรบกวนเรานะคะอาจารย์นะเชิญค่ะ
ค่ะ ไปเลยค่ะพี่หนุ่มค่ะ
เหมือนเราจะรู้ในหลายๆจุดในจุดที่ขอพรแล้วเรามีพลัง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่ดูไม่เช็คดวงสามเดือนหลังอาจารย์มันดูไม่ครบนะเอนะ
อื ม <laughs>
อาจารย์มาแล้วอาจารย์ต้องจัดนะคะไตรมาสสุดท้ายของปีนี้
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะพี่หนุ่มพี่เอนะคะหรือท่านผู้ชมหลายคนค่ะจริงๆต้องบอกว่าในสิบสองนักษัตรชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอและกุลเราเชื่อว่าทุกคนจะโชคดีหมดแหละเพราะทุกคนเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน
อืม
นะคะแต่สามเดือนหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างเขาบอกคนที่เกิดปีชวดค่ะนะคะต้องบอกการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ขยับขยาย
อืม
เริ่มปรับตัวได้นั้นเขาบอกว่าปีชวดจะมีโอกาสฐานรายได้ที่ดีขึ้นจะมีโอกาสในอาชีพใหม่ๆหรือมีโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นมานะคะส่วนเรื่องการงานชะตาฟ้าเปิดค่ะเขาเชื่อคนที่เกิดปีชวดเนี่ยอาจจะมีสิ่งดีมันหล่นแล้วดิฉันพูดต่อไม่ได้นะคะ
คะ อ่า
ดวงของการงานค่ะชะตาฟ้าเปิดของคนปีชวดจะมีได้รับโอกาสใหม่ๆในการทำงานอย่าปฏิเสธนะคะเพราะโอกาสนั้นจะเป็นการสร้างเนื้อสร้างตัวที่ดีค่ะเรื่องของความรักของคนปีชวดค่ะคนโสดระวังคบซ้อนนะคะต้องดูดีๆค่ะนะคะส่วนคนมีคู่ค่ะระวังเรื่องการผิดใจกันส่วนสุขภาพนะคะระมัดระวังเรื่องปัญหาช่องท้องค่ะอาจจะเป็นช่วงที่ทานเก่งหน่อยช่วงโควิดติดอยู่ที่บ้านก็ทานนู่นทานนี้มากมายดูแลดีๆส่วนโชคลาภค่ะเขาบอกจะมีโชคจากธุรกิจส่วนตัวจากการลงทุนถือว่าดีสำหรับคนปีชวดค่ะ
เดลิ อื
มาถึงปีฉลูนะคะปีฉลูเขาบอกดวงการเงินนะคะมีโอกาสดีค่ะเขาบอกจะเจอผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะเขาบอกดวงการเงินเนี่ยปีฉลูจะมีโอกาสได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์แล้วก็จะมีโอกาสดีๆสำหรับในเรื่องของเงินส่วนงานค่ะมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งหรือมีการเปลี่ยนืตัวเองจากงานอาชีพหนึ่งไปอีกอาชีพหนึ่งถือว่าดี
ม อ ม ค่ะ
ความรักคนโสดเขาบอกให้พักก่อนนะคะพักก่อนเพราะว่าคนปีฉลูโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกเป็นคนขี้เหงา
ค่ะ
เขาบอกคนที่มีคู่ระวังความห่างเหิน
อื
นะคะเพราะความห่างเหินเนี่ยเป็นสิ่งที่อาจจะไม่คุยกันหรือว่าไม่ลงตัวกันลองเปิดใจคุยกันแล้วจะดีค่ะ
ม ค่ะ
ส่วนเรื่องของสุขภาพระวังช่องท้องเช่นกันนะคะโชคลาภมีโชคลาภจากการเดินทางปีฉลูหมั่นเดินทางบ่อยๆนะคะเขาบอกมีการความเคลื่อนไหวเขาบอกจะมีโอกาสที่ดีสำหรับปีฉลูค่ะมาถึงคนเกิดปีขานนะคะปีขานแล้ว
อืม โอ้ อ่าน้องเอปีขาน
เขาบอกคนเกิดปีขานค่ะให้ระมัดระวังความใจดี ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่เราเนี่ยเป็นคนขี้สงสารใช่ค่ะ
อย่าวางใจใช่ไหมอย่าวางใจ
เป็นคนขี้สงสารเป็นช่วงจังหวะที่เรารู้สึกว่าเราแบบเห็นใจในทุกสิ่งอ่ะการงานจะได้รับโอกาสการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในสามเดือนนี้จะได้ทำงานอะไรที่มันใหญ่ขึ้นจะมีโอกาสที่ดีค่ะส่วนความรักโสดนี่คะคุณพี่เขาบอกความรักคนโสดสายชิลไม่โฟกัสเรื่องความรักเขาบอกคนโสดช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่เรากำลังโกยเงินมีโอกาสสิ่งดีเกิดขึ้นให้โสดไว้ก่อนส่วนในเรื่องของคนที่มีคู่นะคะมีเกณฑ์อาจจะแต่งงานหรือมีเกณฑ์ในการที่วางแผนจะมีลูกนะคะหรือมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นดังนั้นต้องบอกคนเกิดปีขานโชคดีนะคะสุขภาพระวังเรื่องการปวดหัวไมเกรนนะคะโชคลาภมาจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานดังนั้นเนี่ยต้องบอกในสามปีนักษัตริย์เนี่ยจะเป็นสามปีนักษัตริย์ที่ต้องบอกว่าในสามเดือนท้ายปีเนี่ยจะมีโอกาสโชคดีสิ่งต่างๆมาถึงคนเกิดปีเถาะค่ะนะคะปีกระต่ายเขาบอกการเงินนะคะช่วงสามเดือนที่จะใช้จ่ายเยอะต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะส่วนการงานเขาบอกคนรอบข้างผลักดันให้ก้าวหน้าความรักคนโสดค่ะเตรียมเลยค่ะจะเจอพบรักคนต่างวัยนะคะขึ้นชื่อว่าต่างวัยคนโสดจะมีโอกาสเจอนะคะคนต่างวัยส่วนคนมีคู่นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าความรักแน่นแฟ้นไร้อุปสรรคค่ะ
อืม อืม อ่า อื ม อืม
สุขภาพระวังออฟฟิศซินโดรมนะคะเจ็บปวดคอบ่าไหล่ต่างมีโอกาสส่วนโชคลาภนะคะ
นั่งหน้าคอมนานๆนะระวัง
ช่วงนี้อย่าเสี่ยงเยอะในสามเดือนนี้
อืม
นะคะทั้งสามเดือนนี้พักก่อนใจเย็นๆนะคะและจะมีโอกาสดีๆค่ะ ถูกต้องค่ะมาสู่ปีมะโรงปีมะโรงคือปีงูใหญ่นะคะการเงินต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยต้องลงมือทำถึงจะมีโอกาสดีๆนะคะส่วนการงานค่ะมีเกณฑ์ได้ทำงานทางไกลต้องบอกนี้นะคะสำหรับคนเกิดปีมะโรงเนี่ยเขาบอกว่าจะมีโอกาสดีๆมีโอกาสการงานที่อาจจะต้องเดินทางหน่อยอย่าปฏิเสธความรักคนโสดนะคะเขาบอกมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แสดง beautiful can choose คือสวยเลือกได้ดังนั้นต้องบอกว่าในเรื่องของความรักคนโสดจะมีโอกาสเข้ามาให้เลือกมากมายส่วนคนที่มีคู่ค่ะเขาบอกแฟนรักแฟนหลง
สวยเลือกได้ อืม อืม
ส่วนสุขภาพของคนปีมะโรงค่ะเขาเชื่อกันว่าพักผ่อนไม่เพียงพอเพราะช่วงนี้นับเงินอย่างเดียวนะคะส่วนโชคลาภมาจากเพศตรงข้าม
ค่ะ อืม
นะคะ มาสู่คนปีมะเสงค่ะนะคะเขาบอกดวงการเงินเป็นยังไงคะ
เป็นไงฮะมีประเสง
ธุรกิจทำกำไรดี
ค่ะ
การงานระวังเพื่อนร่วมงานนะคะต้องระวังในการพูดคุยหรือสัญญาชัดเจนค่ะส่วนความรักคนโสดระวังคนเข้ามาหาผลประโยชน์ดังนั้นคนโสดนะคะให้ระมัดระวังนิดนึงส่วนคนมีคู่มีเกณฑ์ผิดใจกันต้องระมัดระวังคุยกันให้มากค่ะสุขภาพเรื่องของภูมิแพ้อาจจะมีการกำเริบได้ในสามเดือนนี้โชคลาภมาจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานค่ะ
อื ม อื
นะคะ
ม
ค่ะเริ่มหายใจไม่ทันนะคะ
อ่ะอาจารย์พักพักแป๊บหนึ่งให้อาจารย์หายใจพักแป๊บหนึ่ง
เออเออเออ
ผ่านไปแล้วสำหรับหกนัตสัตว์แรกกับอาจารย์เป็นหนึ่ง พักสักครู่ขอเชิญท่านผู้ชมไปรับฟังสิ่งดีๆจากผู้สนับสนุนรายการกับพี่หนุ่มแหม่ม แล้วกลับมารับชมกับหกนัตสัตว์ในช่วงต่อไป
ขออนุญาตคุยเรื่องแอปโซสักนิดหนึ่งนะคะหลายคนเนี่ยเมื่อกี้ก็มีคนแอบกระซิบถามบอกว่านี่เวลาเขาดื่มแอปโซแล้วเนี่ยสักห้านาทีหรือสิบนาทีมันจะมีผื่นแดงๆขึ้นตามหลังหูตามคอหรือแม้แต่เลือดฝาดบนใบหน้าเนี่ยมันจะแดงเป็นลูกตำลึงเลยหรือบางคนนะคะจะขึ้นสาตามร่างกายหลายคนตกใจอยากจะบอกแบบนี้ว่าคุณไม่ต้องตกใจอันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติมากกับแอปโซเราอยากให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ที่สุดเลยถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่มีผื่นเหล่านั้นเนี่ยคุณจะอยากถามหาเลยว่าผื่นฉันไปไหนทำไมมันไม่ขึ้นแล้วทำไมมันไม่เป็นอีกแล้วกำลังจะบอกแบบนี้ว่าผื่นแดงมันบอกอะไรเรามันกำลังบอกว่าแอปโซกับร่างกายของเรานั้นเนี่ยกำลังดูดซึมและทำงานกันได้ดีถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะคะว่ากิจกรรมแต่ละวันของหนูแหม่มเนี่ยมันเยอะขนาดไหนร่างกายหนูแหม่มยังไหวและที่สำคัญคุณผู้ชมอาจจะมองดูว่าเอ๊ะทำไมผิวพรรณเปล่งปลั่งเหลือเกินหนูแหม่มนี่คือผลมาจากแอปโซอยากให้คุณได้ลองวันนี้อย่างนี้ดีกว่าหนูแหม่มมีให้ day หนึ่งกล่องค่ะและเป็นตัว night อีกหนึ่งกล่องทำไมถึงต้องเป็นทั้ง day และ night อย่างเดียวอย่างหนึ่งไม่ได้เหรออย่างนี้ดีกว่าค่ะหนูแหม่มอยากจะให้แอปโซได้ดูแลคุณคุณทุกบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเอาทั้งตอนตื่นแล้วก็ตอนหลับปล่อยให้แอปโซทำงานกับร่างกายของเราอย่างนี้ดีกว่าหนูแหม่มอยากบอกว่าเราจะทำยังไงวันนี้คุณจัดโปรไปเลยเอาง่ายๆเลยนะมี day หนึ่งกล่อง night หนึ่งกล่องในราคา หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ยังไม่พอแค่นั้น ถ้าคุณโทรซื้อตอนนี้ เราจะให้แก้วปั่น automatic อัตโนมัติไปทำเองที่บ้านได้เลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท add ไลน์แอปโซไทยแลนด์เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
มาสู่ปีมะเมียค่ะ การเงินเนี่ยยิ่งทำยิ่งได้ แสดงปีมะเมียดวงเปิดนะคะ ส่วนการงานค่ะมีแนวโน้มจะเจอลู่ทางงานใหม่ๆ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าจะมีโอกาสที่ดีนะคะในเรื่องของงานสำหรับโอกาสแนวทางใหม่ๆ ความรักค่ะ คนโสดไม่โฟกัสเรื่องความรักนะคะ เพราะความรักสามเดือนนี้ยังไม่มา คนมีคู่นะคะเขาบอกมีแววจะได้แต่งงาน หรือมีแววจะโอกาสมีทายาทที่ดีค่ะ สุขภาพนะคะอาจจะมีภาวะการเจ็บป่วยด้วยโรคอื่นๆ ที่เราไม่เคยเป็นและไม่เคยเจอต้องระมัดระวังดีๆค่ะ ถูกต้องค่ะ โชคลาภมาจากการทำบุญนะคะ จากการอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ส่วนปีมะแม่นะคะ มะแม่ค่ะเขาบอกการเงินมีโอกาสมั่นคง ในเรื่องของการเงินถือว่าดีค่ะ ส่วนการงานมีการปรับเปลี่ยนงานมีโอกาสปรับเปลี่ยนแนวทางในเรื่องของงานที่ดี ความรักคนโสดระวังมือที่สามที่สำคัญนะคะ เรื่องของคนมีคู่ค่ะนะคะเขาบอกให้ระมัดระวังเรื่องความเข้าใจผิด
การง้องการแง้งกันนะฮะระวัง
ให้สังเกตไหมคะระยะหลังที่อาจารย์บอกในสามเดือนเกือบทุกนักษัตริย์เนี่ยความเข้าใจผิดจะเกิดขึ้นง่ายเพราะ
เพราะอะไร
ความเครียด มันเลยทำให้ทุกอย่างต้องระมัดระวังในความเข้าใจผิดกันส่วนสุขภาพค่ะระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆโชคลาภมาจากเพื่อนใหม่มิตรภาพใหม่นี่คือปีมะ
มะเมียมะแม่
มะแม่นะคะโอเคมาสู่คนเกิดปีวอกค่ะนะคะแน่นอนวอกเนี่ยซุกซนเพราะเป็นลิงนะคะเขาเชื่อกันแบบนี้ค่ะดวงการเงินค่ะนะคะมีโอกาสเดินทางไกลเพื่อหาเงินใครที่เล็งต่างประเทศอยู่สามเดือนเนี่ยเมื่อเปิดประเทศสิ่งต่างจะมีโอกาสในเรื่องของงานที่ดีหรือเงินที่ดีถูกต้องค่ะ
เดินทางไปเลย
ถูกต้องส่วนการงานนะคะมีเรื่องให้คิดเยอะต้องมีอะไรที่ตัดสินใจกระทันหันแต่เรื่องนั้นถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะที่ผ่านมาคนปีวอกเนี่ยลังเลก็เลยพลาดโอกาสสำคัญหลายครั้งแต่สามเดือนนี้จะมีโอกาสที่ดีค่ะความรักคนโสดยังไม่พร้อมมีใครใจเย็นๆดังนั้นคนโสดไม่พร้อมจะมีใครก่อนในช่วงสามเดือนนี้คนที่มีคู่ค่ะมีเกณฑ์เราจะไม่ใช้คำว่าเลิกลานะอาจจะใช้คำฮอตฮิตก็คือต่างคนต่างอยู่สักระยะ
Take a break
ถูกต้องค่ะดังนั้นเราต้องมีความรู้สึกว่าถอยห่างหนึ่งก้าวเพื่อทบทวนทุกเรื่องราวทั้งหมดแล้วกลับมาใช้ชีวิตกันใหม่เว้นระยะหรืออะไรก็ตามว่ากันไปสุขภาพนะคะอาจจะมีเรื่องของข้อเข่าต่างๆนะคะอาจจะมีภาวะเรื่องข้อเข่าต้องระมัดระวังโชคลาภไม่มีค่ะท่านผู้ชมนะคะเออไม่มีแต่ถ้าเกิดจะเสี่ยงเล็กๆน้อยๆขำๆได้นะคะอ่ะมาสู่ปีรากาค่ะเขาบอกดวงการเงินมีเกณฑ์ต้องใช้เงินเยอะนะคะเขาบอกการเงินปีรากามีเกณฑ์ต้องใช้เงินเยอะนะคะอาจจะต้องเป็นช่วงต้องระวัดระวังนิดนึงค่ะส่วนการงานไม่เหมาะที่จะหางานใหม่ใครที่มีงานอยู่แล้วทำให้ดีที่สุดส่วนความรักคนโสดยังไม่เจอคนที่ถูกใจอย่าไปบังคับใครให้ถูกใจเด็ดขาดนะคะดังนั้นอะไรก็ตามช่วงนี้พักไปก่อนส่วนคนมีคู่หมดห่วงเรื่องความสัมพันธ์เพราะอะไรทราบไหมคะเพราะมันไปแล้ว หมดห่วงแล้วความสัมพันธ์แปลว่าความสัมพันธ์ดี
อ่า
หมดห่วงไม่ใช่เขา
ถ้ามีแล้ว
ใช่ค่ะถ้ามีแล้วถือว่าโอเคนะคะสุขภาพนะคะเขาบอกว่าใช้ชีวิตไม่เป็นเวลาต้องดูแลดีโดยเฉพาะการพักผ่อน
กินนอนนะต้องให้ดีอ่า
ใช่ ค่ะ ส่วนโชคลาภงดเสี่ยงโชคเช่นกันนะคะ
บอกแล้วนะงดคืองดนะไม่ใช่บอกว่างดแล้วมาโกรธกันทีหลังเวลาซื้อแล้วไม่ถูกเงี้ย
เออใช่ไม่ได้เลยนะนะฮะมาสู่คนเกิดปีจอค่ะ
ค่ะ
การเงินมีเกณฑ์ปลดหนี้ปลดสินถือว่าดีส่วนการงานนะคะคนรักคนใกล้ตัวคอยช่วยเหลือที่ดีมีคน support นั่นเองค่ะความรักคนโสดมีโอกาสรักกับคนใกล้ตัวคนมีคู่ความรักราบรื่นนะคะ
อืมอืม ค่ะ
สุขภาพระวังที่มาจากน้ำหนักตัวที่ทานเยอะ
อ่า
อาจจะมีภาวะต่างๆต้องระมัดระวังค่ะโชคลาภอย่างที่อาจารย์บอกค่ะมาจากที่คนรักหรือคนใกล้ตัว
ค่ะ
นะคะมาสู่ปีสุดท้ายคนเกิดปีกุลการงานเน้นเก็บอย่าลงทุนส่วนการเงินเจรจาต่อรองสำเร็จแสดงช่วงสามเดือนเป็นช่วงสามเดือนที่ทำมันเต็มที่เลยยิ่งเจรจาเท่าไหร่มีโอกาสที่ดีนะคะความรักคนโสดพบรักในที่ทำงานต้องดูดีๆนะคะแล้วในเรื่องของคนที่มีคู่อาจจะมีข่าวดีมาสู่เรื่องสุขภาพค่ะไร้ความกังวลแสดงว่าคนปีกุลดูแลตัวเองดี
ค่ะ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญโชคลาภเขาบอกโชคดีมาแบบฟลุกๆนะคะอย่าไปแสวงหานะโชคดีจะมาเอง
อ่า เพราะว่าเขามาแบบฟลุกฟลุกเขาอะหวังฟลุกเราอะไม่ได้ฟลุกเราอะไม่ได้ฟลุกครบยังคะอาจารย์คะ
ถูกต้องค่ะ หวังฟลุกเออ เบื่อจังเลยคนรู้ทันทั้งหมดเนี่ยครบแล้วค่ะพี่ขาทั้งสิบสองนักษัตรใช่ค่ะ
สิบสองนักษัตรเนาะ ถือว่าครบจบทุกอย่างเลยนะคะอาจารย์ค่ะน้องเอค่ะ
ค่ะ
ครับผม
วันไหนอาจารย์ว่างหรือน้องเอว่างอีกมาเที่ยวด้วยกันนะคะ
ได้เลย
ยินดีครับ
เนาะมันเป็นการเปิดโลกจริงๆหนูเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนคงอยากจะออกจากบ้าน
ค่ะ
อยากจะออกไปทำกิจกรรมที่ตัวเองเคยทำอยากจะไปวัดขอพรไหว้พระแต่ด้วยโรคระบาดที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ทำให้เราอาจจะเดินทางลำบากมากขึ้น
ครับ ครับ
แต่อย่ากาดตกนะคะเราอย่ามองว่าวันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะยอดตกแล้วยอดน้อยแล้วแล้วรู้สึกว่าไม่เป็นไรใช้ชีวิตปกติเรายังต้องดูแลตัวเองอย่างระมัดระวังให้มากขึ้นเหมือนเดิม
ครับ ใช่ครับ
ใช่
จริงครับ
ค่ะ
แวะเวียนมาหากันได้นะคะขอบคุณทั้งสองท่าน
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากเลย
สวัสดีค่ะ
นะคะขอบคุณ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของเราในวันนี้ ขอขอบคุณท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดเรื่องราวของเราสำหรับวันนี้ ผมและ iCare Studio ขอขอบคุณครับ